บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือบ่มีคลิปดังคลิปปังอืมแม่เด็บก็สะสมไปเนาะคลิปละเส้นสองเส้นค่ะพี่น้องคะอ่าถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะกะสู้ๆไปนำกันแม่เด็บชีพเนาะที่มาเบิ่งคลิปแม่เด็บเนาะที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะกะขอบคุณอ่า เอ ไอ เนาะอ่าขอบคุณอ่าบ่มีคลิปดังคลิปปังอืมแม่เด็บก็สะสมไปเนาะคลิปละเส้นสองเส้นค่ะพี่น้องคะอ่าถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะกะสู้ๆไปนำกันไม่ได้ว่าคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะอืมเป็นคลิปที่บ่มีแบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ได้แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮาอืมก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถอ่ามาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook ได้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะมายืนยันตัวตนกับทางบ่มีคลิปดังคลิปปังอืมแม่เด็บก็สะสมไปเนาะคลิปละเส้นสองเส้นค่ะพี่น้องคะอ่าถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะกะสู้ๆไปนำกันแม่เด็บคือแม่เด็บเนาะอ่าเรียนมาน้อยอืมแบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook เนาะค่ะเนาะได้มามีตัวบ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะมายืนยันตัวตนกับทางจุดนี้แน่นอน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเนาะขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่เด็บแม้ว่าจะเป็นคลิปบ้านๆเนาะเป็นแบบพี่มาร์กเนาะที่แบบว่าเปิดโอกาสเนาะให้คนแบบว่าอ่าคนบ้านๆคือแม่เด็บคนความหูหน่อยได้แบบว่าได้หน่อยก็เป็นความสามารถของเฮาก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถอ่ามาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook ได้บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือผ่านก็สู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้องอ่าสู้ต่อไปจังใดเฮาก็ผ่านได้แบบว่าได้หน่อยก็เป็นความสามารถของเฮาก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถอ่ามาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook ได้คือแม่เด็บเนาะอ่าเรียนมาน้อยอืมแบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook เนาะค่ะเนาะได้มามีตัวตัวคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะอืมเป็นคลิปที่บ่มีแบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ผ่านก็สู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้องอ่าสู้ต่อไปจังใดเฮาก็ผ่านก็ขอบคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มีผู้ติดตามถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะถ้าบ่มีผู้สนับสนุนแม่เด็บก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าไม่มาถึงอ่าเป็นคลิปวิถีชีวิตประจำวันเฮาก็สามารถสร้างรายได้ได้คือกันค่ะพี่น้องคะสะสมไปเนาะเก็บเล็กผสมหน่อยเนาะ <laughs> ผ่านกระสู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้องอ่าสู้ต่อไป จังใดเฮาก็ผ่านว่าคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะอืมเป็นคลิปที่บ่มีแบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ขยันอดทนสม่ำเสมออืมผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องไม่ได้เป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะก็ขอบคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มีผู้ติดตามถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะถ้าบ่มีผู้สนับสนุนไม่ได้ก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าไม่มาถึง พี่มาร์กเนาะที่แบบว่าเปิดโอกาสเนาะ ให้คนแบบว่าอ่าคนบ้านๆคือไม่เด็บคนความหูหน่อยเนาะอ่าไม่เด็บกะอยากให้ทุกคนสู้ๆเนาะค่ะผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะเราทำไม่หยุด ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะระบบเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับเป็นคลิป วิถีชีวิตประจำวันเฮาก็สามารถสร้างรายได้ได้คือกันค่ะพี่น้องค่ะสะสมไปเนาะเก็บเล็กผสมหน่อยเนาะ <laughs> คือเมเดบเนาะเรียนมาน้อยอืม แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแฟนฟอร์มของ Facebook เนาะค่ะเนาะได้มามีตัวขยันอดทนสม่ำเสมอผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องไม่ได้เป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะจุดนี้แน่นอนขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเนาะขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่เดบแม้ว่าจะเป็นคลิปบ้านๆเนาะเป็นแบบขยันอดทนสม่ำเสมอผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องไม่ได้เป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะผ่านกระสู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้องอ่าสู้ต่อไป จังใดเฮาก็ผ่านตนในโลกออนไลน์เนาะค่ะเนาะกะแม่เดบก็ดีใจเนาะ ได้น้อยได้หลายมันก็เป็นความสามารถของเฮาเนาะค่ะพี่น้องอืม อ่าคนที่ยังไม่บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพหรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือ พี่มาร์กเนาะที่แบบว่าเปิดโอกาสเนาะ ให้คนแบบว่าอ่าคนบ้านๆคือไม่ได้คนความหูหน่อยสนับสนุนกันตลอดมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้ เนาะค่ะพี่น้องค่ะจน ได้ผ่านการสร้างรายได้มามีรายได้ในเฟซมีคลิปดังคลิปปังอืมแม่เด็บก็สะสมไปเนาะคลิปละเส้นสองเส้นค่ะพี่น้องค่ะอ่าถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะกะสู้ๆไปน้ำกันไม่ได้ระบบเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะมายืนยันตัวตนกับทางชีพเนาะที่มาเบิ่งคลิปแม่เดบเนาะที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะกะขอบคุณอ่า เอ ไอ เนาะอ่าขอบคุณอ่าบ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือกะขอบคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มีผู้ติดตามถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะถ้าบ่มีผู้สนับสนุนแม่เดบกะบ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าไม่มาถึงได้แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮาก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถ อ่ามาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook ได้จุดนี้แน่นอน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเนาะขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่เดบแม้ว่าจะเป็นคลิปบ้านๆเนาะเป็นแบบสนับสนุนกันตลอดมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้ เนาะค่ะพี่น้องค่ะจน ได้ผ่านการสร้างรายได้มามีรายได้ในเฟซก็ขอบคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มีผู้ติดตามถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะถ้าบ่มีผู้สนับสนุนแม่เดบก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าไม่มาถึงคือแม่เดบเนาะอ่าเรียนมาน้อยอืม แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook เนาะค่ะเนาะได้มามีตัวก็ขอบคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มีผู้ติดตามถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะถ้าบ่มีผู้สนับสนุนแม่เดบก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าไม่มาถึงแน่นอนเนาะถ้าเราทำไม่หยุดเราผ่านแน่นอนเนาะ อาจจะซ่าแน่แต่ว่าเฮาก็อดทนค่ะพี่น้องคะอดทนเนาะอืมคือจังแม่เดบกับชีพเนาะที่มาเบิ่งคลิปแม่เดบเนาะที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะกะขอบคุณอ่า เอ ไอ เนาะอ่าขอบคุณอ่าบ่มีคลิปดังคลิปปังอืมแม่เดบก็สะสมไปเนาะคลิปละเส้นสองเส้นค่ะพี่น้องคะอ่าถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะกะสู้ๆไปนำกันแม่เดบระบบเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับแน่นอนเนาะถ้าเราทำไม่หยุดเราผ่านแน่นอนเนาะ อาจจะซ่าแน่แต่ว่าเฮาก็อดทนค่ะพี่น้องคะอดทนเนาะอืมคือจังแม่เดบกับชีพเนาะที่มาเบิ่งคลิปแม่เดบเนาะที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะกะขอบคุณอ่า เอ ไอ เนาะอ่าขอบคุณอ่าขยันอดทนสม่ำเสมออืมผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องแม่เดบเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ คือแม่เดบเนาะอ่าเรียนมาน้อยอืม แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook เนาะค่ะเนาะได้มามีตัวผ่านกระสู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้องอ่าสู้ต่อไป จังใดเฮาก็ผ่านระบบเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับบ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมืออาชีพเนาะอ่าแม่เดบกะอยากให้ทุกคนสู้ๆเนาะค่ะผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะเราทำไม่หยุด ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะว่าคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะอืมเป็นคลิปที่บ่มีแบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ระบบเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับว่าคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะอืมเป็นคลิปที่บ่มีแบบว่าบ่ได้ให้ความรู้สนับสนุนกันตลอดมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้ เนาะค่ะพี่น้องค่ะจน ได้ผ่านการสร้างรายได้มามีรายได้ในเฟซก็ขอบคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มีผู้ติดตามถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะถ้าบ่มีผู้สนับสนุนแม่เดบก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะอ่าไม่มาถึงขยันอดทนสม่ำเสมออืมผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องแม่เดบเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ ได้แบบว่าได้หน่อยก็เป็นความสามารถของเฮาก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถ อ่ามาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook ได้เนาะอ่าแม่เดบกะอยากให้ทุกคนสู้ๆเนาะค่ะผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะเราทำไม่หยุด ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะได้แบบว่าได้หน่อยก็เป็นความสามารถของเฮาก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถ อ่ามาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มอ่าของ Facebook ได้ Facebook เนาะค่ะเนาะแม่เดบกะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะ ที่สนับสนุนที่ดูคลิปให้กันตลอดมาเนาะค่ะเนาะที่แบบว่า บ่ทิมบ่ปะได้แบบ